กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวและพี่น้องฝั่งไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะ สาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะสาวบัวกะพาสาวนวลมา พ่อแม่พี่น้อง กะมา มีผู้ใหญ่เนาะ มีผู้ใหญ่ใจดี พ่อแม่พี่น้อง ฝากเงินมาให้สาวนวล พ่อแม่พี่น้อง ได้ซื้อข้าวเนาะ ให้ทางเอื้อยหอง พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเอื้อยหองกะ เพิ่นกะไล่เอารถไถเนาะ รถไถไปแก่เอาข้าว พ่อแม่พี่น้อง กะไกลพอสมควร พ่อแม่พี่น้อง กะอยู่ตะแลวเนาะ กะตอนนี้กะทางเอื้อยเพิ่นกะมาด้วยตัวเองเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดย สบายดีเอื้อย สบายดี สบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีบ่ล่ะ
สบายดีล่ะ
สบายดีเป็นอยู่บ่
สบายดี
เพิ่นอายเนาะ ผู้นี้กะตื่นเลย
ตื่น
เอ๊ะ เพิ่นอยากกินข้าวบ่จักบ่
มันกินเลย
เพิ่นกินได้บ่
โดย
โดย โดย กะมาเอาด้วยตัวเองเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดย กับรถเอื้อยบ่
บ่
ยืมเพิ่นมาบ่
โดย
โดย กะเป็นได้ข้าวเบิดแล้วบ่อยู่พุ้น
หมดแล้วเด้
เบิดแล้วเนาะ
โดย
โดย กะมีข้าวแล้วกะดีใจแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย ดีใจแล้ว
กะถือว่าเบิดแล้วกะมีข้าวเนาะ มีข้าวพอดีเลย มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วย
โดย
พอดี กะเป็นได้เอ็นผู้น้อยนี่ข้าวเพิ่นเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่
โดย
เพิ่นกินมื้อจักบ่วงเอื้อย
อันนี้
โดย
ไม่ได้ใส่บ่วงซ้ำ มีแต่ถอกเอา
ถอกเอาแบบเฮากะเอาเนาะ
โดย กะเอา
เอาบ่วงแบบบ่วงหรือว่านั่นเพิ่นบ่ได้มีให้บ่
บ่วงน้อยอะ
โดย
บ่
บ่มีเนาะ
มีแต่ให้บ่วงใหญ่
เพิ่นก็กินอยู่บ่
กิน
กินเนาะ ข้าวหย่ำเฮาก็กินเนาะ
โดย
โดย เพิ่นกินได้สองแบบ เพิ่นบ่แบบว่าบ่ได้ท้องเสียท้องหยังบ่เอ่ย
บ่
บ่เนาะ เนาะ เออ ฮ้อนได้เฮ้ย เนาะ นุ่งโส่งมาบ่
นุ่ง
บ่ได้ใส่ผ้าอ้อมบ่
บ่ บ่มีผ้าอ้อม
เอ้า ผ้าอ้อมสาวนวลอันนั้นเด้
ซักเมื่อกี้นี้ บ่ได้เอามา
โอ้ บ่ได้เอามาแต่เฮือนบ่
บ่ เอามาแต่สองผืน เมื่อกี้นี้ก็เหี่ยวใส่
เพิ่นนี่เมาะ เหี่ยวใส่เบิดแล้วเนาะ
โดย
บัดส่งเอามาจักผืนจ้ะเอื้อย
สอง
สองผืนเนาะ จะน้อยก็กลับแล้วนี่เนาะ
โดย
ย่านฝนตกเนาะ
โดย
ก็มีอู่เนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้
โดย
ซื้ออู่ให้ เนาะ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ้ย
บ่ไม่ได้กินความตอนเพล
ยังบ่ได้กินเนาะ
เด้อ
โอ้ย ทางเพื่อนน้องตองก็บ่ได้มีของกินบ่
บ่
เพิ่นก็บ่ได้หาบ่ บ่ได้หาหน่อไม้หน่อมันมาแกงบ่
หา บ่เราบ่ได้ไปหานะมัน
เย็นมาหาตอนเช้าเนาะ
บ่
เลยหาน
โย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 
เนาะเอ้
โย
ย
โยโยโย
อยากกินนมอยากกินข้าวแล้ว
เด้อ
แชมอยู่เพื่อนกะบ่ได้ใส่เชือให้เพิ่นบ่ใส่อยู่บ่
ใส่ ใส่
ใส่เนาะเพิ่นก็มีหลายตัวอยู่บ่เอ้ย
ใส่ตลอด นี่
จะเอ ดิ้นเพิ่นบ่ได้เช็ดบ่นะคือขาวแท้นะ
เช็ค
หายแล้วเพิ่นอยากกินจิแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โย เด้อ
กันนี้เนาะ เป็นอูพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าเมารถไถเพิ่นไป เอาเข่าเนาะแล้วก็มี
อันนี้ยืมรถไทยเขาอีก
บ่
บ่มีรถไทย
โดยก็มีไข่เนาะมีอู หรือว่ามี เข่าพ่อแม่พี่น้อง ที่สาวนวลซื้อมามื้อนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะเอื้อยบ่ได้หาเฮ็ดบ่ อยู่
ไปหาหากบ่ได้
บ้านบ่ไร่บ่บ่มีบ่ทางนั้น
บ่
บ่มีเนาะ
ไปหาเมื่อเช้านี้ก็บ่ได้
โดย บัด ขี่รถกายมาเลยเห็นเขาขายมีแต่เห็ดละงูกเนาะเห็ดละงูกหรือว่าเห็ดดิน
อันนั้นเขาเอาอยู่จิตชันดิ
ทางหมู่บ้าน
จิตชัน
จัดชันผู้บ่
เด้อ
ทางนั้นเกิดลายบ่
แม่นแหละ
เพราะว่าทางนั้นเป็นป่าเป็นโคกธรรมชาติเนาะ
เด้อ
ก็ทางพี่ก็มีแต่แบบ เขาปลูก ต้นมิกเนาะ
เด้อ
ถือว่าแบบ เฮาใส่พุนใส่พุยมันแบบว่า เห็ดกับบ่ค่อยออกเนาะเอ้ยเนาะ
เด้อ
ก็ทางนั้นถือว่าเกิดได้พอสมควรพ่อแม่พี่น้องก็ <laughs> มันฮ้อนเนาะ
เด้อ
กินนมตลอดด้าน
มันฮ้อนแล้วจึงมันหายแต่มันบ่หาย
วันนี้บ่มึงตีนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เด้อ
<laughs> เออ
เอามาตัวยืน
มึงตำหัวน้องนะอ่ะเอ้ย
โอ้จุ
ดินขันจองเนาะ บัดยามเพิ่นนอนอยู่เฮือนได้จ้ะเพิ่นบ่มีอูบ่
บ่
แบบนอนกะแบบเฮาปูนอนรถบ่
เด้อ
โดย
ไอ้ทางไอ้ทาง
ก็ใส่รถไถเนาะ อีกจะพักหนึ่งก็ถือว่ากลับแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าย่านฝนตกเนาะตอนนี้ก็มืดผ้ามืดฝนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าครึ้มเนาะ เช้านี่ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องก็สาวบัวคิดว่าสิบ่ได้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฝนตก สองเทื่อตกพ่อแม่พี่น้องพอฝนหยุดตกเนาะสาวบัวก็ได้มากับสาวนวลพ่อแม่พี่น้องก็ พาสาวนวลเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็บ่สร้างมาแน่ผู้เดียวเนาะ ก็ สาวบัวก็ สิได้ กลับคือกันแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวบัวก็ย่านฝนตกเนาะ หรือว่าย่าน เมื่อค่ำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า รถสาวบัวก็ตาก็บ่ค่อยหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ สาวบัวก็ยังบ่ได้เช็คเบิ่งรถเนาะเพราะว่า ก็อาจจะเมื่อมืดหรือว่าเมื่อค่ำบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ยังเพิ่นอิ่มนะบ่ <laughs> เพิ่นก็นอนบดมือบดเว้นน่ะเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังมื้อนี้คือหญ้า หน้ายุ่งแท้บ่ฮะ
<laughs>
<laughs> ฮ้อนแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นอยากอาบน้ำอาบในแหละ ฮ้อน ฮ้อนเอ้าเพราะว่าฝนสิตกนี่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ก็โอเคเนาะก็ มาดีใจ
โดย
ที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเรือ
โดย
เรื่องข้าว หรือว่าอูดีใจน้ำเอื้อย
เอาเห็นส่งให้ตองว่า
ก็
อันนี้เลยสิซื้อให้แผ่นชากว่า
ไผ ทางผู้ใหญ่ใจดีเห็นบ่
โดยผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละ
โดย ก็สาวนวลเพิ่นเบ้าบ่หรือว่าน้องตรง
บ่ น้องตอง
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเขาส่งให้ในโทรศัพท์น้องตองดิ
โดย เพิ่นว่าสิช่วยเรื่อ
โดย
งไผเห็นบ่
โดย
โดย
ข้อยก็บ่จักคือกันเห็นแต่ตองบอก
พอได้ไต่เวลากินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย
ถ้าเฮาบ่มีก็ถือว่าลำบาก
ลำบาก อันนี้ก็บ่มีหามาภัยสิไปการพบมันเครียดบ่มี
บ่มี เลยเนาะ
โดย
ถ้ามีเฮาก็การกบการเขียดเนาะพอได้อยู่พอได้กินเนาะ
ได้ โดย
น้อยกะ อ่ะจังใดกะ สู้ๆเนาะ
โดย
กะทั้ง น้องกะสิขอตัว กลับก่อนเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่านี่กะย่านฝนตก
โดย
เพราะว่าตอนนี้ก็เอ้าหรือว่าเอ้าฝนนี่แหละเนาะ
โดย
จ้าสบายดีเอื้อย
สบายด
สบายีดีสบายดีล่ะสบายดี
สวัสดี
สบายดี <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็ได้มา ยินดีเนาะ ทั้ง ครอบครัวของเอื้อยหองพ่อแม่พี่น้องกะเพิ่นกะ ข้าวกินกะเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องกะ ดีทอมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมาช่วยซื้อข้าว ให้ทั้ง ครอบครัวของเอื้อยหองพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องที่มีข้าวกินเนาะสู่ลูกสู่เต้ากินพ่อแม่พี่น้อง กะ สาวบัวก็ดีใจนำครอบครัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องกะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องกับ ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำเนาะก็พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็ ขอตัวปิด คลิป ไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี